น้องป้ายป่ายโอริโอนะคะ โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อ ยี่สิบหก นาทีที่แล้วนะคะ ยินดีด้วยกับรางวัลกินรีมหาชนครั้งที่ เก้า สาขา นักแสดงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องปราณีนะเครดิตนุกธนดลนะคะอ่าเห็นไหมมีรูปน้องปายปายด้วยยินดีนะคะ ทุกความสำเร็จนะคะ และก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าน้องนุกธนดลนะคะ เอฟ ซี นุกปายด้วยที่ร่วมโหวตจนน้องนุกได้รับรางวัล เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ เฟซบุ๊ก ของน้องนุกธนดลกันทุกคนนะ แม่ตามทั้งคู่นะคะทุกคน อืม อะไรนะ อะไรนะนี่ โพสต์อะไรเนี่ย อย่าจ้องขนาดนั้นรู้ป่ะ ไม่กล้ากินข้าวแล้วเนี่ยนะคะ กินยังรอนะ ฮ่าเอ็นดู นี่ เดี๋ยวเราดูดู ทุกคนหลับตา กินได้ อย่ายิ้มนะ อันนี้นะคะ น้องนุกธนดลออกรถใหม่หรือเปล่าทุกคนดู หกหกเจ็ดเจ็ด นะคะ ทะเบียนไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ แม้แต่ความสำเร็จ ก็ต้องจ่ายด้วยความพยายามนะคะ อ่า เนี่ย รวยแล้วนะคะทุกคน หกหกเจ็ดเจ็ด นะคะ เฮงเฮงรวยรวยงวดจะมานี้นะคะ จัด ไหนดูดิ เลิฟสู้ๆนะคะ พี่ก้องห้วยไร่ ยินดีด้วยนะครับ คนเก่งนะคะทุกคนนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สวยมากๆเลยน้องนุกธนดลนะคะ อ่า โอเค